เอาง่ายๆนึกภาพตาม นะ ทำไม คนส่วนใหญ่ ถึงขายไม่ได้ ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงขายไม่ได้ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่มียอด ทำไมถึงไม่มีรายได้ ก็เป็นเพราะว่า คนส่วนใหญ่ อยากจะ มีรายได้ เข้าใจปะ คนส่วนใหญ่จะอยากจะมีรายได้ มากกว่าที่อยากจะให้คนอื่น มีผลลัพธ์ คืออยากขายมากกว่าอยากให้คนอื่นมีผลลัพธ์ โดยสัญชาตญาณมนุษย์แล้ว นะ ฟังอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเรามั่นใจ บางสิ่งบางอย่าง ของสิ่งนั้นจะสามารถขายได้ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราจะขายไม่ได้ คนที่ขายสินค้าไม่ได้เป็นเพราะว่าไม่รู้ประโยชน์ของสินค้า แล้วทำไมถึงไม่รู้ประโยชน์ของสินค้าเป็นเพราะว่าเขาไม่กิน และทำไมเขาไม่กิน ไม่รู้ เป็นเพราะว่าเขาอยากได้เงินจากผู้อื่น คุณลองคิดคุณลองคิดดูสิว่า คุณอยากให้ผู้อื่นมาซื้อสินค้ากับคุณ แต่แม้กระทั่งคุณ ก็ไม่กินสินค้าคุณคิดว่ามันแปลกปะ มันแปลกอยู่นะ เข้าใจไหม ถ้า ใครสักคนหนึ่ง เป็นคนที่อินใน product หรือกินสินค้าสักตัวหนึ่ง อินใน product product ตัวหนึ่งนะ กินเพื่อให้เกิดผลลัพธ์กินเพื่อให้มีความมั่นใจ อะไรจะเกิดขึ้น พอเรามีความมั่นใจ เรามีผลลัพธ์ มันจะส่งต่อ เวลาส่งต่อมันส่งต่อความรู้สึก ส่งต่อความมั่นใจ ส่งต่อประโยชน์ของสินค้า ให้กับคนคนนั้นได้ยินได้ฟัง โอเค คนที่เขาได้ยินได้ฟัง เขาซื้อ ไม่ใช่เพราะราคาถูก เขาซื้อเพราะว่าเขาคาดหวัง ว่าจะได้บางสิ่งบางอย่าง แต่เราไม่สามารถบอกเขาได้ว่าเขาจะได้อะไร แล้วทำไมเราถึงบอกเขาไม่ได้ ก็เพราะว่าเราก็ไม่เคยได้ เข้าใจใช่ไหม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณกินผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งแล้วน้ำหนักลดสิบโล คุณคิดว่าคุณจะบอกเขาได้ไหม ว่ากินแบบไหน กินอย่างไร กินแบบไหนลด ซึ่ง ถ้าคุณมีผลลัพธ์และมีความมั่นใจ คุณจะคุยกับใครก็ได้ เพราะว่ามันเป็นการส่งต่อความมั่นใจ แต่คนที่ขายไม่ได้คือไม่กิน แต่อยากได้เงิน เข้าใจไหมและเราพูด ทุกสิ่งทุกอย่างที่หลุดออกไปจากปาก แต่เขาไม่ได้ประโยชน์ และเราก็ไม่ได้รู้สึกดีกับตัวที่เราขายด้วย ก็เลยขายไม่ได้ เข้าใจใช่ไหม การขายไม่ใช่เป็นการง้อลูกค้า ไม่ใช่เป็นการโน้มน้าว แต่พูดถึงประโยชน์ที่เราได้รับจากสินค้าและเล่าด้วยความตื่นเต้น เล่าด้วยความมั่นอกมั่นใจ เล่าว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากการที่เขากินสินค้าไม่ใช่ซื้อสินค้า เขาจะได้อะไรจากการที่เขาซื้อเอ้ยเขาจะได้อะไรจากการที่เขากินตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ไม่ใช่เพราะว่าซื้อ บอกเขาว่ากินอันนี้เขาจะได้อะไร แล้วเขาจะซื้อเอง เขาจะเข้าใจใช่ไหม